หลังออกจากสนามสอบของวันที่2นอกจากหยางยี่หรานจะมีสีหน้าไม่ค่อยดีสักเท่าไรแล้วคนอื่นก็ดูอารมณ์ดีกันหมด สนามสอบที่3จะต้องค้างคืนที่สนามสอบท้องฟ้าดูไม่ดีสักเท่าไรเพราะเริ่มมีฝนตกปรอยๆตั้งแต่เช้าตรู่ฝนในฤดูใบไม้ผลิล้ำค่าดั่งน้ำมันสำหรับราษฎรที่ประสบภัยแล้งอย่างรุนแรงแล้วฝนในครั้งนี้มีค่ายิ่งกว่าทองคำแต่สำหรับผู้เข้าสอบแล้วมันถือเป็นหายนะ หยางยี่หรานอับโชคที่นั่งสอบยังมีฝนรั่วใส่แม้จะสามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้และแปะกระดาษน้ำมันลงไปก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ที่นั่นยังทั้งหนาวและชื้นอยู่มากสุดท้ายจึงส่งผลต่อการสอบของเขา ตอนออกมาช่วงพลบค่ำหยางยี่หรานก็มีไข้เพิ่งเดินออกจากสนามสอบก็หมดสติไปทันทีหลินเว่ยเว่ยและเจียงโม่หานที่กางร่มรออยู่ด้านนอกจึงรีบเข้าไปประคองใช้ผ้าคลุมห่อตัวเขาไว้แล้วพาไปนั่งเก้าอี้ของร้านอาหารที่อยู่บริเวณนั้น หลินเว่ยเว่ยเอาน้ำขิงร้อนๆออกมาแล้วป้อนให้หยางยี่หรานใกล้กันนี้มีโรงหมออยู่คิดว่าแต่ละปีมีผู้เข้าสอบที่ป่วยหนักถูกหามออกมาน้อยไหมเล่า นางจึงเชิญท่านหมอมาตรวจอาการหยางยี่หรานหลังทานยาแล้วหยางยี่หรานก็พูดขอบคุณด้วยความเขินอายขอบคุณพี่รองหลิน เขารู้ดีว่าหากไม่ได้พี่รองหลินดูแลการสอบของพวกเขาทั้งห้าก็คงไม่ราบรื่นถึงเพียงนี้สามารถพูดได้ว่าสิ่งที่พวกเขาต้องคิดคือการเข้าสอบเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นพี่รองหลินจัดการได้อย่างละเอียดรอบคอบดูแลทุกอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลย การสอบเซียนซื่อในครั้งก่อนคนในครอบครัวล้วนคิดว่าเขาจะตกรอบแล้วผอมเป็นไม้เสียบผี แต่คาดไม่ถึงว่าพี่รองหลินจะขุนจนพวกเขาอ้วนขึ้นมาทันตา พี่สาวที่บ้านจึงแกล้งหยอกเขาว่าหน้าตาดูสดใสไม่เหมือนคนที่เพิ่งออกจากสนามสอบเลยแต่เหมือนเพิ่งออกไปเที่ยวเล่นมากกว่า หลังจากหลินเว่ยเว่ยได้ยินแบบนั้นก็พูดด้วยรอยยิ้มว่าขอบคุณอะไรกันเจ้าเป็นเพื่อนร่วมห้องเรียนกับจือเหยียนก็เหมือนน้องชายแท้ๆของข้า เจียงโม่หานหันไปมองเขาด้วยสีหน้าไม่พอใจ เจ้าเด็กนี่ดวงดีจริงๆปีที่แล้วตอนข้าล้มป่วยหากมีพี่สาวที่รู้ใจคอยถามไถ่ดูแลอย่างนี้บ้างข้าก็คงสอบซิ่วใช้ติดไปแล้ว หลินเว่ยเว่ยสังเกตเห็นสีหน้าของเขาจึงนึกถึงเหตุการณ์ที่เขาต้องเจอในปีที่แล้วนางรีบตบหลังมือเขาอย่างปลอบโยนต่อไปนี้ไม่ว่าเจ้าไปสอบที่ใดก็จะไม่ไร้ค่าคอยอยู่เคียงข้าง สีหน้าของเจียงโม่หานดูดีขึ้นเล็กน้อยฤดูใบไม้ผลิปีหน้าข้าจะไปที่เมืองหลวงเจ้าก็จะตามไปด้วยหรือ แน่นอนฝีปากเจ้าชอบหาเรื่องขนาดนั้นหากข้าไม่ตามไปด้วยแล้วเจ้าจะได้กินของดีๆนอนหลับสบายหรือไรหากส่งผลต่อการสอบขึ้นมาจะทำอย่างไรหลินเว่ยเว่ยอยากไปสัมผัสบรรยากาศการสอบหวนที่เมืองหลวงตั้งนานแล้วแม้นางจะไม่ได้สอบเองก็เถิด เจียงโม่หานแค่นเสียงฮึหรือในใจของเจ้าเห็นข้าเป็นคนเห็นแก่กิน ไม่ใช่หลินเว่ยเว่ยพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าคิดดูสิหากมีคนทำอาหารให้ชวนคุยและทำให้เจ้าสบายใจเมื่อจิตใจผ่อนคลายก็ต้องส่งเสริมประสิทธิภาพ จากนั้นผลการสอบย่อมออกมาดี พอเลิกพร่ำปรัชญาเหล่านั้นได้แล้วเจ้าไปทำให้ป้าหวงยอมก่อนเถิดเจียงโม่หานรู้สึกสับสนขึ้นมาเขาคุ้นชินกับการมีนางคอยอยู่เคียงข้างเสียแล้วแต่ก็กังวลเพราะเส้นทางนี้ยังอีกยาวไกล